เราจะมารีวิวเกมบีทเทพมรณะกันนะครับผม นะครับในการอัพเวลตัวละครนะครับผมว่าอัพกันยังไงนะครับหลายคนอาจจะไม่ทราบนะครับหรือว่าสงสัยนะครับว่าอัพกันยังไง นะครับผมก็กดลงไปนะครับที่เกมนะครับเดี๋ยวผมเปิดเกมเข้ามานะครับ แต่ว่าเน็ตผมอาจจะช้านิดนึงนะครับต้องรอนะครับอดใจรอสักครู่นะครับ ครับผมมาแล้วนะครับแล้วก็กดไปที่เริ่มเกมนะครับ แล้วก็รอดาวน์โหลดสักนิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้ ก็เดี๋ยวรอดาวน์โหลดนะครับแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปหน้าเกมนะครับ แต่นี้บอกก่อนนะครับว่าผมใช้ตัวอัพเลเวล ของตัวละครหมดแล้วนะครับแต่ว่าจะทำให้ดูนะครับ ก็กดไปสตาร์ทนะครับอีกทีหนึ่ง เกมเริ่มน่าจะมาแล้วนะครับแต่ว่าช้านิดนึง มาแล้วครับผมครับอันนี้ก็คือสิ่งไม่จำเป็นก็กดออกไปนะครับ แต่อันนี้จะมีของรางวัลด้วยนะครับอันนี้ก็รับรางวัลก่อนนะครับเข้ามาแล้วนะครับก็รับรางวัลก่อน อัพเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมครับแล้วต่อไปนะครับจะอัพเวลตัวละครเข้ามาตรงนี้เลยครับ นะครับ แล้วเราก็เดี๋ยวไปเลือกตัวละครกันนะครับตัวนี้นะครับผมเลือกตัวนี้นะครับสมปูยามะนะครับ เสร็จแล้วเรากดตัวนี้นะครับ แล้วมาที่ตัวนี้ก็คือผมอัพไปหมดแล้วนะครับผมตัวนี้นะครับจริงๆก็มันจะใช้ตัวแบบนี้นะครับอันอัพนะครับนี่ครับนะครับตอนนี้มีอยู่แค่ไม่เท่าไหร่เองนะครับ ก็เดี๋ยวมาอัพเวลตัวละครก็จะเป็นตัวนี้นะครับผมแล้วก็จะมีตามรูปนี้เลยนะครับถ้ามีปุ๊บเรากดบวกค้างได้เลยนะครับผมเราสามารถกดตรงนี้นะครับกดบวกค้างนะครับก็จะขึ้นมานะครับเวลนะครับ ตรงนี้นะครับหรือว่าถ้าใครจะข้ามขีดจำกัดของตัวละครก็มีนะครับก็จะออกไปก่อนนะครับ แล้วก็มากดตรงนี้ครับผมนี่ครับอันนี้คือข้ามขีดจำกัดของตัวละครนะครับ จะต้องใช้ตัวอัพตัวละครนะครับระดับ5ดาวอย่างเช่นตัวคอนตัวนี้นะครับที่มีอยู่นะครับผมก็สามารถอัพได้นะครับ หรือว่าจะเป็นตัวละครในนี้นะครับผมก็สามารถอัพได้ครับผม นะครับ แล้วกดออกไปนะครับผมก็จะมากลับเป็นหน้าเกมเหมือนเดิมนะครับก็จะมาเป็นตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ก็คือใส่อุปกรณ์นะครับตัวนี้นะครับกดเทไปที่ตั้งค่าก็ใส่อุปกรณ์ได้นะครับตัวนี้ นะครับผมนะครับ กดกลับไปเหมือนเดิมนะครับผม เท่านี้เราก็จะได้เวลตัวละครแล้วนะครับแล้วก็จะเป็นสีแบบนี้นะครับเมื่อข้ามขีดจำกัดหรือว่าอัพเวลตัวละครแล้วนะครับก็จะเป็นแบบนี้ครับผม